ค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาพาทำหน้า 12 นะคะ เด็กๆเปิดชีตเลย ก็จะมาพูดถึงหน้านี้โดยเริ่มจากข้อ 5 ใหญ่ซึ่งมี 2 ข้อย่อยนะคะ โจทย์ลักษณะนี้เราเคยทำกันแล้ว ซึ่งเราอาจจะต้องย้อนนึกถึงสูตรที่ ไม่รู้ว่าพวกเราจะจำได้ขนาดไหน เอาเป็นว่ามันมี 2 ชุดใช่ไหมสูตรชุดที่ 1 ที่บอกว่า ไซน์ของ ลบซีตาเท่ากับลบ ไซน์ของมุมซีตาแล้วก็ cos ของ มุมลบซีตาเท่ากับ ค่าของ cos ซีตาอันนี้คือ สูตรที่เป็นชุดที่ 1 ใช่ไหม แล้วสูตรในชุดที่ 2 ก็จะ เขียนว่าไซน์ ของมุม ซีตา ถ้าเขียนให้อยู่ในรูป ไซน์ของมุม 2n 2n พาย นะคะ บวก อัลฟา ก็จะมีค่าเท่ากับ ไซน์ของมุม อัลฟา และ cos ก็เช่นเดียวกันนะคะ cos ของมุมซีตาถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของ cos ของมุม 2n พาย นะคะ ก็จะ แล้วก็บวกกับอัลฟาเนาะ ก็จะได้เท่ากับ cos ของมุมอัลฟา โอเค อันนี้เป็น สูตรที่ทบทวนให้เขียนให้ แล้วเราจะมาใช้ประโยชน์เอาสองสูตรนี้เอาสองชุดนี้มาใช้ประโยชน์ในการหาข้อนี้นะคะ ก็มาเริ่ม วิธีทำ ไซน์ของมุมลบมาแล้วเห็นไหมไซน์ของมุมลบ ลบอะไร แยกลบออกจาก 14 พายส่วน 3 ก่อน งั้นก็เขียน 14 พายส่วน 3 จะเท่ากับไซน์ของมุม ลบ เอางี้ดีกว่า เราเอามาเข้าสูตรของชุดที่ 1 เลยนะคะ เราเอามาเข้าสูตรของชุดที่ 1 เลย เราก็จะ ได้ว่าลบ ไซน์ของมุม 14 พายส่วน 3 แล้วเราก็มาเขียนนะคะ 14 พายส่วน 3 ให้อยู่ในรูปของ 2 n พายก็คือครบรอบ ให้เป็นมุมคู่พาย แล้วก็บวกกับ เศษของมุม งั้นก็ 3 4 12 ใช่ไหม 12 พายส่วน 3 บวกกับ 2 พายส่วน 3 เราทำให้เป็นมุมคู่พายบวกกับเศษของมุม เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ลบ ไซน์ของมุม 2 พายส่วน 3 2 พายส่วน 3 เนี่ย ถ้าพวกเรา นึกไม่ออกให้พวกเราวาด วงกลมนะคะ วาดเลยไม่ต้องรีรอ เสร็จแล้วก็เขียนให้เป็นมุมพายส่วน 3 มุมพายส่วน 3 ก็จะ แบ่ง ใหญ่ๆใช่ไหม มุมพายส่วน 3 แบ่งใหญ่ๆนะคะ โอเคก็2พายส่วน 3 อยู่ตรงนี้อยู่ quadrant ที่2มัน quadrant ที่ 2 ค่าไซน์ ที่ได้ก็จะเป็นบวก งั้นเขียนเป็นคู่เลยก็ได้นะคะค่าไซน์เป็น ลบค่าไซน์ค่า cos เนาะค่า cos เป็นลบ1ส่วน2และค่าไซน์เป็นบวกคือ รูท3ส่วน2เนี่ย ได้ละ ค่าไซน์นะคะงั้นเราก็จะมาเขียน ค่าไซน์ของมุม2พายส่วน3ก็คือเอาลบไปก่อนนะลบอะไรลบนะรูท3ส่วน2เราเอาค่าไซน์มาใส่เนี่ย ตรงนี้ลบมันมีคอยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะคะ ออกมาเป็น ลบรูท3ส่วน2นั่นเอง ค่ะและ ข้อ2 cos ของมุมลบ13พายส่วน3เท่ากับเท่าไหร่ ก็ สูตรชุดที่1 cos ของมุมลบซีตาเท่ากับ cos ของมุมซีตานะคะ cos ของมุมลบซีตาเท่ากับ cos ของมุมซีตา เพราะฉะนั้น cos ของลบ13พายส่วน3ก็จะได้ เท่ากับ cos ของมุม13พายส่วน3นั่นเอง และวิธีทำนะคะก็เอา สูตรชุดที่2มาใช้ จะได้ cos ของมุมอะไรทำให้เต็มคู่พาย นะคะ3 4 12เนาะ12พายส่วน3อันนี้คือ เต็มคู่พายแล้วใช่ไหมคะ บวกกับเศษเศษคือ1พายส่วน3นี่ เราแยกออกมาให้เป็นมุมคู่พายนะคะอย่าลืมว่าต้องได้คู่พายนะ เป็นคี่พายเนี่ยจะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะคะจะต้องวัดอีกแบบหนึ่งไล่มุมอีกแบบหนึ่ง งั้นตอนนี้เราได้แล้ว ตามสูตรของชุดที่ 2 เราก็จะได้ว่ามันเท่ากับ cos ของมุม พายส่วน3 cos ของมุมพายส่วน3เท่ากับเท่าไหร่ต้อง จำให้ได้แล้วนะวินาทีนี้เอาทุกทางเลยถ้าจำไม่ได้ก็ มือซ้ายเอามาช่วยนะคะไล่ไปหา cos ของมุม 60 องศานั่นเอง ก็คือได้เท่าไหร่ได้เศษ1ส่วน2ก็คำตอบออกมาตามนี้